กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive โดยคลิปนี้ครับผมเราก็จะมาแนะนำทีมผ่าน Challenger นะครับผมอีเวนต์พวกเราคือชมรมวิจัยรหัสยศาสตร์นะครับนะก็มาดูกันดีกว่าครับ รอบนี้จะมีทั้งหมด 3 ด่านนะครับผมแล้วก็อีก 1 ด่านนะก็มาดูกันครับผมในส่วนของด่านแรกครับด่านแรกไม่มีอะไรมากมายครับผมด่านแรกก็แค่ให้เรานะครับผมนะ take care น้องเอลีครับผมก็ไม่มีอะไรมากมายก็คือพกตัว heal ไปด้วยนะครับแล้วก็ศัตรูก็จะเป็น damage สีฟ้านะครับผมดังนั้นขี่ด่านแรกครับผมสบายๆได้เลยนะก็แค่พกฮิวไปด้วยครับผมป้องกันให้น้องเอลิกน้องตุยนะครับผมแค่นี้ก็ถือว่าผ่านแล้วนะเอาจริงถ้าเกิดเรา damage แน่นพอครับผมนะก็เรียกว่าผ่านได้ไม่ยากเลยก็ว่าได้นะครับ
盛大にお出迎えして差し上げ
具合の悪い方から順番に。
หลักๆก็จะประมาณนี้ครับผมเราก็คงพยายาม take care น้องเอลี่ครับถ้าเกิดหาตัวละครโจมตีออได้ครับผมก็จะยิ่งผ่านง่ายเข้าไปใหญ่นะ
弱点を把握済みです。
ก็จะมาทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับนะตรงส่วนนี้นะเนี่ย
集中します。しっかりしなさい。はすみ。
น้องเอลี่ครับผมก็โอกาสตุยได้อยู่นะก็พกคิวไปด้วยนะครับแค่นี้ก็จะช่วยได้เยอะแล้วนะ
補給品を
เนี่ยยิ่งถ้าเกิดพกตัวตีออไปด้วยครับผมก็ยิ่งผ่านได้ง่ายขึ้นทำเวลาได้ไวขึ้นนะครับ
委員会からのいい
これはいかが？
手になじむ。集中します。
これはいかが？突き抜ける優雅さで。そちらですの。
次へ行きましょう。
これはいかが？
ประมาณนี้ครับผมนะแค่เรื่อยๆครับนะ
しっかりしなさい。はすみ。
許さない。これはいかが？
โอเคนะครับนะ
集中します。これはいかが？
風紀委員会からのありがとうございます。
そちらですの。
目標は前方。
突き抜ける優雅さで。これはいかが？
เรียบร้อยครับในส่วนของ Challenger แรกชิวๆครับสบายๆ
これくらいは達成できないといけませんね。
ในส่วนของ Challenger ที่2ครับนะเราจะสู้กับตัวของน้องโคโรเอะนะครับนะซึ่งโคโรเอะก็จะเป็นตัวละครประเภทเกาะเหลืองดังนั้น เราก็หาตัวละคร damage กระสุนเหลืองครับผมก็จะสามารถผ่านได้ไม่ยากนะครับนะซึ่งก็จะแนะนำครับผมนะจะเป็นตัวของมิกะหรือจะเป็นเนรุก็ได้นะครับนะแต่เนรุเนี่ยจะได้เปรียบครับผมในเรื่องของความเหมาะสมด้านสถานที่มากกว่าตัวของมิกะนะแต่จะเป็นใครก็ได้ครับผมนะหรือจะเป็นอิวริก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนะก็สามารถเอามาเล่นได้ ซึ่งผมก็จะเอาตัวของเซอานะครับผมนะกับนากิสะเอามาเล่นในรอบนี้ด้วยนะครับนะหลักๆก็ประมาณนี้ครับ ค่อยๆเคลียร์ทีละตัวทีละตัวครับผมนะก็จะเริ่มต้นที่ตัวของโคโรเอะก่อนนะครับนะ
お役に立てるかわかりませんが。
นะฮะ มาปุ๊บก็เอาเซอาครับผมลดค่าคอร์สครับผมให้กับตัวของเนรุไปก่อนกันละกันนะครับนะ
ゆっくり休んでいってください。
อ่ะไป
楽しい時間というものは
すぐに終わらせてやる。
一瞬のうちに過ぎ去るの。日差しが心地よいですね。
雨、ここは頼んだ。
受け取ってちょうだい。
止まってください。
รอสักครู่นะครับ แค่นี้แหละสบายๆครับ
あら、意外でしたか？これも見えていた結末です。
ในส่วนของ challenge ที่3นะครับนะเราก็ต้องสู้กับศัตรูหลายสีมากนะครับดังนั้นพกกระสุนมาให้ครบทุกสีนะบีสีเหลืองสีแดงนะครับผมนะสีฟ้าสีม่วงครับผมนะพกมาให้หมดเลยนะและก็ได้เราครับผมว่าตัวละครที่ใช้ครับผมสีม่วงผมจะใช้ฮานาโกะครับผมว่าตัวละครตัวนี้สามารถสแปมได้อยู่แล้วนะส่วนสีฟ้าครับผมนะผมก็ใช้ตัวของโคฮารุนะครับนะซึ่งโคฮารุตัวส่วนนี้เนี่ยใครไม่มีก็สามารถใช้ตัวของน้องจิเซะครับผมแทนได้นะเพราะว่าจิเซะก็สามารถเคลียร์ได้วงกว้างเหมือนกันนะครับ ในส่วนของสีฟ้าตัวนี้ครับผมนะนี่ผมใช้โฮชิโนะนะครับผมเป็นแท้งนะครับนะเพราะว่าเราต้องการให้ศัตรูครับผมนะไปโจมตีศัตรูตัวด้านหน้า1ตัวครับผมมันจะได้รวมกลุ่มกันเราจะได้เคลียร์ง่ายๆนะครับนะซึ่งถ้าเกิดใครไม่มีนะครับผมก็สามารถใช้แท้งอื่นแทนได้นะซึ่งเราก็จะใช้ตัวของเซเรนะครับผมเป็นตัวดึงแทนถ้าเกิดใครไม่มีในส่วนของตัวโฮชิโนะนะครับนะส่วนสีเหลืองครับผมนะก็จะใช้ตัวของเชลโน่ครับผมนะเป็นตัวละครตีออแล้วก็เล่งค่าคอร์สได้นะครับนะดังนั้นเนี่ยตัวส่วนนี้เนี่ยใครไม่มีเชลโน่ก็สามารถใช้ตัวละครตีอออย่างน้องโนโนมิโมโมอินะครับผมนะพวกนี้ก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับสีแดงผมก็ใช้ฮิบิกิครับนะหรือจะเป็นตัวละครตีออตัวอื่นก็ได้ครับนะที่ถือว่าใช้งานได้หมดเลย รวมๆก็จะประมาณนี้นะครับนะก็เริ่มต้นเด็กก็ใช้ตัวของเซนากันแล้วกันนะเพื่อเป็นการดึงเชลโน่ครับผมนะไปอยู่กลุ่มด้านหน้ามันจะได้เคลียร์อะไรได้ง่ายๆนะครับนะ ประมาณนี้ครับ
援護は任せた。
เริ่มต้นก็เอาเซเรนานะครับนะดึงลูโคครับผมนะไปด้านหน้าได้เลยนะ
息変えるよ。
รอสักครู่นะครับนะ ประมาณนี้ครับแล้วก็เอาโฮครับผมบาตรงนี้เลยนะ
都合の悪いことから順番に。
โอเคนะครับผมที่เหลือก็เป็นฮิบิกิครับนะก็ค่อยๆเคลียร์ไปนะครับ
先生の敵は許さない。
โอเคนะครับนะแล้วก็ตามด้วยตัวของสีเหลืองก็แล้วกันนะครับนะ
もう
แล้วก็ตามด้วยตัวของ
ありがとうございます。
สีฟ้านะครับผมนะดูครับผมว่าอะไรสีเยอะก็เอาเคลียร์นั้นไปแล้วกันนะครับนะ
幸せです。
ลุงโฮก็มาตรงกลางนิดนึง
もっと
จะได้เล็งง่ายๆนะครับนะสีแดงครับ
先生の敵は許さない。
โอเคนะครับนะสีม่วงก็แล้วกัน
夏はこうでないと。
โอเคสีเหลืองครับ
よし、攻撃だ。
โอเคต่อไปก็สีฟ้านะครับนะ โอเคเคลียร์ไปทีละสีครับวนๆไปเรื่อยๆนะครับนะ
幸せです。補給品を受け取ってください。
夏はこうでないと。
มาตรงกลางนิดนึงนะครับ
それ。
ก็พยายามอย่าให้ลุงโฮหลุดโคจรกันแล้วกันนะ
攻撃だ。
ดูว่าสีไหนใกล้เต็มนะครับผมนะก็เคลียร์สีนั้นนะครับนะตอนนี้เราเหลือสีม่วงสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะครับนะก็เอาสีม่วงก่อนแล้วกันจะได้จบๆไปนะครับ
夏はこうでないと。
แล้วก็เหลือสีแดงนะครับผมนะกับสีฟ้านะครับนะโอเค
それなりに大変なことになるよ。
แต่สีฟ้าไม่ค่อยโผล่มาเลยครับ โอเคครับสีฟ้ามาละ
許さない。
โอเคครบทุกสีแล้วครับนะที่เหลือก็ ค่อยๆเคลียร์
具合の悪い方から
ศัตรูให้หมดนะครับ
攻撃だ。先生のこと許さない。
ทีเดียวก็ค่อยๆเคลียร์ไปครับนะ run skill damage ครับผมตามความเหมาะสมนะครับแค่นี้ก็จบแล้ว ประมาณนี้ครับผมในสูตรของแนวทางการผ่าน Challenge ที่ 3 นะ ง่ายๆนะครับผมเนี่ยเพียงแต่ว่าต้อง control ลูโฮให้เป็นตัวแบกกลุ่มนิดนึงนะครับ ในส่วนของ Challenger ด่าน X นะครับนะรอบนี้เราจะเจอศัตรูที่เป็นกรอบม่วงนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็หา damage ม่วงแรงๆครับนะซึ่งก็เสนอตัวของมิกะชุดว่ายน้ำครับผมเป็นตัวเปิดนะครับนะและก็แน่นอนครับผมใครไม่มีมิกะก็สามารถใช้ตัวของฮานาโกะแทนได้นะครับนะก็พยายาม spam damage เข้าไว้ครับผมแค่นี้ก็โอเคแล้วซึ่งศัตรูครับผมจะมีจุดเด่นอย่างนึงก็คือจะมี debuff ที่โหดมากนะครับดังนั้นเราหาตัวละครครับผมเนี่ยที่มีความสามารถในเรื่องของการลบล้างเอฟเฟกต์ debuff นะครับนะซึ่งก็จะมีเลซ่านะครับนะนัตสึนะครับผมนะแล้วก็โคโดเอะครับผมเป็นที่ตั้งนะครับนะแล้วก็อย่าลืมพกตัว heal ครับผมไปด้วยนะผมพกมาริเอดอนไปในรอบนี้นะครับนะ แล้วก็รอบนี้ก็จะใส่ตัวของเนกิซะนะครับผมแล้วก็คิสกินะครับผมเข้ามาด้วยนะ ก็สามารถดูได้นะครับในส่วนของ skill ต่างๆนะครับประมาณนี้แหละหลักๆเลย โอเคไปดูกันเลยครับ
始めようか。
โอเคครับ phase แรกก็บอสศัตรูก็จะมีเรื่องประมาณ288ครับซึ่งถือว่าเยอะอยู่นะก็ค่อยๆครับผมนะทำ damage ได้ไม่ยากนะก็ใช้ตัวของ อิคาริครับผมนะนางิสะนะครับนะแล้วก็มิกาครับผม buff ไปกับตัวเองก่อนนะครับแล้วก็อัด skill damage ครับผมจัดไปได้เลยนะครับนะสัก2ดอกก็ล่วงแล้วนะครับนะ
しょうがないな。どうなっても知らないんだから。
ไม่ยากครับผมนะในส่วนของ phase แรกนะครับนะ
皆さんのお力になりたいんです。綺麗な牛乳の時間。
ไปลุยกันเลยครับ ที่เหลือก็รอสักครู่นะครับ
全力ダッシュ。止まってく一緒に食べる。パワーチャージ。
ก็ฮิคารินะครับนะ
完了。感謝。
นายิสะนะครับผมนะ
日差しが心地よいですね。
แล้วก็ตัวของ คิซากิครับมิกะนะครับนะแล้วก็มิกะก็
やっても覚え
สแปมเลยครับ
しょうがないな。ちょっと失礼するよ。
อีกทีนะครับ
しょうがないな。
เรียบร้อยครับ ไม่ยาก <laughs> สบายๆนะครับนะสำหรับรอบนี้นะ
楽勝だろう。